คือ ไม่รักไม่ชอบ อย่าด่าค่ะ เก็บเอาไว้ด่าในส้วมเก็บเอาไว้ด่าในโอ่งพอ ถ้าคุณด่าขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเรื่อง
จะมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก เกี่ยวกับสถาบันที่ในเชิงที่ไม่เป็นมงคล แล้วก็เป็นข่าวข่าวปลอมด้วยทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ดำเนินการนอกจากนอกจากดำเนินคดีแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือให้ปิดกั้นหรือให้ลบเพจนั้นออกลบโพสต์นั้นออก
การส่งผู้ร้ายข้ามแดนสามารถทำได้ในสองกรณี กรณีแรกนะครับมีพันธสัญญากันระหว่างประเทศ ประการที่สองเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่สามารถดำเนินการได้ที่ผ่านมาไทยได้ดำเนินการเกี่ยวกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรเวียดนามมาแล้วทั้งหมดสี่ประเทศคราวนี้มาดูอีกสามประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสว่าจะดำเนินการกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าอย่างไรเขาจะยึดความสัมพันธ์ระหว่างชาติไทยนะครับกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าหรือเขาจะยึด เพียงกลุ่มขบวนการที่ต่อต้านประเทศของตนเองนะครับซึ่งสุดท้ายปลายทางนะอย่างน้อยสี่ประเทศเป็นตัวอย่างว่าคนเหล่านี้ไม่ตายก็ติดคุก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับ <coughs> วันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของ นะครับ เอฟ ซี นะฮะของสมศักดิ์เจียมธีรสุกุลซึ่งเป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้า นะครับปรากฏว่าตอนนี้โดนดีฮะ มีกลุ่มที่รักชาติ เดินทางเข้าไปร้องยังปอท.ดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากที่ไปโพสต์ข้อความ นะครับใต้คลิปวิดีโอคลิปโพสต์นะครับของสมศักดิ์เจียมธีรสกุล
วันนี้ถึงวันถึงเวลาแล้วนะคะ ที่พวกเราจะต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างจริงจังนะคะ ในการแจ้งดำเนินคดีนะคะ เกี่ยวกับผู้ที่หมิ่นสถาบัน ทุกเพศ ทุกวัย ทุกอายุทุกจังหวัดทั่วประเทศ ณเวลานี้นะคะไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้แล้วว่า กลุ่มคนที่หมิ่นสถาบันพวกคุณทำเกินไป
เป็นร้อยนะคะ จากเพจของอ่าคุณสมศักดิ์เจียมล่าสุดที่มีการปล่อยข่าวลือนะ ซึ่งเพจเนี้ยคนติดตามเป็นแสน จากคอมเมนต์วันนั้นเนี่ยที่เราเก็บได้เนี่ย มากเหลือเกิน แต่วันนี้เอามาเท่านี้นะคะ เป็นออเดอร์เป็นน้ำจิ้ม
ตั้งแต่เริ่มแจ้งความจนกระทั่งออกหมายเรียก พี่แน่งน้อยพยายามให้เวลาแล้วว่าจะปรับปรุงตัวเองไหมแต่ไม่เลย ยิ่งหนักกว่าเดิม สุดท้ายพี่แน่งโดนบูลลี่เยอะมาก คือ ไม่รักไม่ชอบ อย่าด่าค่ะ เก็บเอาไว้ด่าในส้วมเก็บเอาไว้ด่าในโอ่งพอ ถ้าคุณด่าขึ้นมาแล้วมันจะเป็นเรื่อง
แต่ของเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการ สืบค้นข่าวที่มีการแพร่กระจายแพร่หลายอยู่ในระบบโซเชียลมีเดีย นะครับแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องร้องเรียนหรือข่าวที่พี่น้องประชาชนสนใจส่งเข้ามา แล้วเราก็จะเอาข่าวเหล่านั้นข้อมูลเหล่านั้นมาตรวจสอบ ว่าเป็นความจริงไหม โดยการตรวจสอบก็จะไปสอบถามจากหน่วยงานข้าราชการที่เกี่ยวข้องครับให้ข้อมูลยืนยันมาว่าจริงหรือไม่จริง
ค่ะ
แล้วเราถึงจะมาชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจ ว่าเป็นข่าวปลอมหรือข่าวจริง
อืม
ลักษณะการทำงานจะต่างกันครับ
อืม
คือตำรวจจะเป็นการดำเนินคดี
ค่ะ
แต่ของเราได้เป็นการ สืบค้นหาข้อมูลข่าวที่อยู่ในความสนใจของประชาชน แล้วก็ไปตรวจสอบให้ยืนยันให้ได้ว่าเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมเพื่อแจ้งให้ประชาชนรับทราบ
อืม
เป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วนะครับที่เราต้องติดตาม เรื่องสำคัญ แต่อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นข่าวที่ประชาชนมีความสนใจเขาเรียกเราก็เราก็จะไปสืบค้นในระบบ โซเชียลมีเดียนะระบบคอมพิวเตอร์ว่ามีการโพสต์การแชร์ข้อมูลอะไรกันเยอะในเรื่องใดนะครับ
ค่ะ
เรื่องไหนที่มีคนสนใจเนี่ยเราก็จะเอามาติดตามตรวจสอบดู ภาษาวิชาเราเรียกว่า social listening นะครับเราก็จะไปดูฟังว่าในสังคมเนี่ยเขาติดตามเรื่องอะไรเยอะเราก็จะกวาดเรื่องเหล่านั้นมาเราก็มาตรวจสอบนะครับว่า เรื่องที่ประชาชนสนใจเนี่ยมันเป็นข่าวจริงข่าวปลอม
อืม
พอมีข่าวปลอมเนี่ยนะฮะมันก็จะมีสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็เป็นอาจจะเป็นการหลอกขาย เป็นเชิงพาณิชย์นะฮะเช่นขายยาบอกว่าโอ้ใครกินแล้วจะสุขภาพแข็งแรงผิดมนุษย์มนาอย่างเงี้ยนะครับกินแล้วอายุยืนไม่ไม่เป็นสาวอะไรเงี้ยนะฮะพวกยาหลอกลวงอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นข่าวปลอมที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชน นะครับทำให้ประชาชน แบบ อย่างเช่นที่ผ่านมาก็มีข่าวปลอมเรื่องวัคซีนว่าฉีดวัคซีนแล้วตายฉีดวัคซีนแล้วแพ้ยาเงี้ยก็ทำให้ประชาชนประชาชนตื่นตื่นตระหนกไม่กล้าไปฉีดวัคซีน ทำความเสียหายต่อบ้านเมืองในส่วนรวมเนี่ย อันนี้มันจะเข้าความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับมาตรา สิบสี่ ซึ่งผู้ที่โพสต์ผู้ที่แชร์เนี่ย ข่าวที่ทำให้ประชาชนตื่นตระหนกบ้านเมืองเสียหายเนี่ยจะมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี ปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เจ้าที่ตำรวจก็จะดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ผู้ที่แชร์ที่มีเจตนาสร้างความปั่นป่วนให้กับบ้านเมือง ซึ่งดำเนินคดีอยู่นะฮะหลายๆคดีแล้วผมสั่งว่า ต้องบังคับใช้กฎหมายให้เต็มที่นะครับคนที่เขามีเจตนาไม่ดีต่อบ้านเมืองสร้างสร้างความเสียหายแต่บ้านเมืองเนี่ยเราต้องดำเนินคดีเพื่อให้เพื่อให้คนเคารพกฎหมายและอย่าทำสิ่งเหล่านี้กันอีก ที่ส่วนต่อเนื่องจากเรื่องเรื่องนั้นก็คือเรื่องของเกี่ยวกับคดีที่ ความมั่นคงนะครับ
ค่ะ
หรือเป็นการหมิ่นสถาบันก็จะมีมีกระบวนการที่มีการโพสต์การแชร์เข้ามาในระบบคอมพิวเตอร์ผ่าน Facebook Twitter หรือช่องทางอื่นๆนะครับซึ่งเราก็ตามตามกฎหมายเราก็มีอำนาจปิดกั้นปิดกั้นก็คือลบให้ลบโพสต์ลบเพจลบ Facebook ลบเพจนั้นออกไปนะครับ ก็ทำอยู่มาโดยตลอดนะครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราได้เห็นว่าในช่วงเร็วๆนี้ก็จะมีการโพสต์
ค่ะ
Facebook เกี่ยวกับสถาบันที่ในเชิงที่ไม่เป็นมงคล แล้วก็เป็นข่าวข่าวปลอมด้วยทำให้พี่น้องประชาชนตื่นตระหนกผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ค่ะ
เราก็ดำเนินการนอกจากนอกจากดำเนินคดีแล้วเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคือให้ปิดกั้นหรือให้ลบเพจนั้นออกลบโพสต์นั้นออกไป ซึ่งเราก็ได้แต่การจะทำอย่างนั้นได้ต้องขอคำสั่งศาลนะครับ คือกระทรวงมีอำนาจรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ส่งเรื่องไปให้ศาลเป็นคนตัดสินให้ปิด
อ๋อ
ซึ่งวันนี้ศาลได้มีคำสั่งให้ปิดแล้วนะครับ
ค่ะ
เราก็นำคำสั่งศาลเนี่ยไปแจ้งให้กับ Facebook แล้วก็แจ้งให้ผู้ประกอบการ เรียกให้บริการอินเทอร์เน็ต ไอ เอส พี นะครับก็คือพวก ดี แท็ก True เอ เอส สาม บี บี พวกนี้ให้เขารับทราบด้วยเพราะว่า Facebook หรือช่องข้อมูลที่มาใน Facebook เนี่ยมันก็ต้องผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับและคนที่เกี่ยวข้องก็มีอินเทอร์เน็ตกับ Facebook ต้องรับรู้แล้วว่า ว่าข้อมูลที่คุณเอามาแชร์ในระบบนี้มันมีความผิดคุณต้องช่วยปิดกั้นด้วยนะครับ
อื
ถ้าเขาไม่ปิดกั้นเขามีความผิดด้วย
ม อืมค่ะ
คือคนโพสต์จะผิดอยู่แล้วแต่คนวันนี้คนที่คนที่ทำระบบทั้ง Facebook แล้วก็ทั้งอินเทอร์เน็ต รับผิดด้วยนะถ้าไม่ปิด อย่างปีที่ผ่านมาเดี๋ยวมีขอปิดกั้นข้อมูลใน Facebook ไปเนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน กว่าคดี
ค่ะ
เคสปรากฏว่าเขาปิดให้ประมาณ ห้าพัน กว่า หกพัน
อืม
กว่าไม่ได้ปิด ก็แปลว่าเกินครึ่งเนี่ยไม่ได้ปิดให้
อืม
เราก็จะเห็นว่ามันจะมีข้อความที่ไม่เหมาะสมอยู่ในระบบของโซเชียลมีเดียของ
ค่ะ
Facebook นี่เยอะมากนะจะมียี่ห้ออื่นด้วยนะครับแต่พูดถึง Facebook เป็นหลักก่อนเพราะคนใช้เราใช้ Facebook กันเยอะ เขาก็อ้างว่าเขาเป็นต่างประเทศอาจจะไม่ ไม่ต้องตามกฎหมายไทยทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่ผมกำลังลงมาแก้อยู่ นะครับก็พยายามจะบังคับใช้กฎหมายให้ได้นะครับ คือถึงเขาจะไม่ใช่บริษัทในประเทศไทย
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็มีตัวแทนในประเทศไทยนะครับ Facebook เนี่ยเขาเรียก Facebook Thailand นะครับซึ่งเขาต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วย นะครับแล้วก็ที่สำคัญเขาก็ใช้หาประโยชน์จากธุรกิจนะขายโฆษณา มีรายได้จากประเทศไทยเราไปมหาศาลนะครับเพราะฉะนั้นเขาต้องรับผิดชอบความมั่นคงความสงบสุขในประเทศไทยด้วยครับเขาแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวไม่ได้ครับ
ดี อี เอส นะครับบอกว่าก็มีคำสั่งลบบัญชี Facebook ของปวินแอนดรูจี้ผู้ใช้บริการดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ทาง นายชัยวุฒินะครับคณานุสรณ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี อี เอส นะครับกล่าวว่าวันนี้ได้เชิญ ผู้บริหารมารับทราบคำสั่งศาลที่มีคำสั่งระงับ การทำการเผยแพร่ หลายหรือลบข้อมูลนะครับคอมพิวเตอร์ในบัญชีผู้ให้บริการเว็บไซต์ Facebook และรหัส ประจำตัวผู้ให้บริการ Facebook หรือ ไอ ดี และข้อมูลหมายเลขประจำเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ ไอ พี address นะครับ ที่มีผู้บริการอินเทอร์เน็ตหรือ ไอ เอส พี เชื่อมโยงบัญชีผู้ใช้บริการ Facebook จำนวน แปด บัญชีออกจากระบบคอมพิวเตอร์ ได้แก่ปวินนะครับชัชวาลพงษ์พันธ์ แอนดรูแม็กเกรเกอร์มาแชลนะครับ Royal Marketplace ตลาดหลวง นะครับป้าหนิง ดี เค แล้วก็แนม ดีโกนะครับแล้วก็คนไทยยูเครน นะครับ ทั้งกระทรวงได้ทำความเข้าใจกับผู้บริการ เกี่ยวกับการประกาศกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อกฎเกณฑ์ระยะเวลาวิธีการปฏิบัติสำหรับการระงับการทำการเผยแพร่ลบข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือพนักงานเจ้าที่หรือผู้ให้บริการพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และประกาศกระทรวงดิจิทัลนะครับเพื่อเศรษฐกิจและสังคม เรื่อง ขั้นตอนการแจ้งเตือนการระงับการทำการเผยแพร่ของข้อมูลคอมพิวเตอร์การกระทำข้อมูลคอมพิวเตอร์ออกจากระบบในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งกำหนดให้ผู้ใช้บริการต้องระงับการเผยแพร่ข้อมูลคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นความผิดตามมาตรา สิบสี่ อนุ สอง อนุ สาม แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแก้ไขเพิ่มเติมตามคำสั่งศาลโดยเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ หากมีเหตุล่าช้าต้องดำเนินการภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมกันนี้เน้นย้ำว่าในการโพสต์ข้อมูลต่างๆบนอินเทอร์เน็ตจะต้องกระทำด้วยความระมัดระวังและไม่กระทำผิดกฎหมายเนื่องจาก กระทรวงดิจิทัลนะครับได้ให้ความสำคัญและดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดอย่างเคร่งครัด โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ให้บริการระงับการกระทำเผยแพร่นะครับหรือลบข้อมูลคอมพิวเตอร์หรือปฏิบัติตามกฎหมายด้วยดี นะครับหากไม่ปฏิบัติตามเข้าข่ายความผิดตามมาตรา สิบห้า ผู้ให้บริการผู้ใดให้ความร่วมมือหรือยินยอมหรือรู้เห็นเป็นใจให้มีการกระทำความผิดตามมาตรา สิบสี่ ในระบบคอมพิวเตอร์อยู่ในการควบคุมของตน ต้องระวังโทษเช่นเดียวกันกับผู้กระทำความผิดมาตรา สิบสี่ ให้รัฐมนตรีออกประกาศขั้นตอนการแจ้งเตือน นะครับระงับการทำให้แพร่หลายของข้อมูลคอมพิวเตอร์การนำข้อมูลคอมพิวเตอร์นั้นออกจากระบบคอมพิวเตอร์ ถ้าผู้ให้บริการพิสูจน์ได้ว่าตนได้ปฏิบัติตามประกาศของรัฐมนตรีที่ออกตามวรรคสองผู้นั้นไม่ต้องรับโทษนะครับนายชัยวุฒิก็ประกาศแบบนี้อย่างเป็นทางการ ในขณะที่ กลุ่ม นะครับที่มีการเคลื่อนไหวศูนย์รับร้องเรียนเรื่องของการบูลลี่นะครับก็มีการเคลื่อนไหวอย่างเป็นทางการแล้วก็เอาผิด เอฟ ซี ของสมศักดิ์ เจียมธีรสกุลนะครับล็อตแรก ในเชิงงานสังเคราะห์แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพราะอะไรเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่นำโดยสมศักดิ์เจียมธีรสกุลปวินนะครับหนิงดีเค และก็ยังมีกลุ่มที่มีการตัดต่อคลิปภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ นะครับที่อยู่ในประเทศฝรั่งเศสฮะ <coughs> นะก็มีการกุข่าวนะครับสร้างข่าวปลอมปล่อยข่าวอัปมงคลมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสุดท้ายก็ไม่เป็นความจริงพอไม่เป็นความจริงก็อ้างว่าข่าวที่เป็นจริงนั้นเป็นข่าวปลอม นะครับตอนนี้ปรากฏว่าก็มีกลุ่มภาคเอกชนกลุ่มหนึ่งได้รวบรวมหลักฐาน เพื่อดำเนินคดีกับกลุ่มคนเหล่านี้ข่าวนี้เป็นคิว นะครับของ เอฟ ซี ของสมศักดิ์ ส่วนปวินถูกปิด เฟซบุ๊ก ตอนนี้ไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่สำคัญก็คือตอนนี้สหรัฐอเมริการ่วมมือนะครับกับประเทศไทยประสานงานด้านงานยุทธศาสตร์พร้อมสนับสนุนเงินงบประมาณให้กับประเทศไทย นะครับจำนวน สามสิบ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ หลังจากนี้ไปจับตามองฮะเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศยืนยันที่จะเอาตัวของสมศักดิ์เจียมธีรสกุลปวินนะครับในขณะที่แอนดรูก็ถูกแจ้งจับ แล้วก็ถูกฟ้องศาลเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้เบื้องต้นศาลออกคำสั่งมาแล้ว นะครับส่วนเรื่องของคดีอาญานั้นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องดำเนินการ นะครับจับตามองให้ดีฮะหลังจากนี้เรื่องของการส่งผู้ร้ายข้ามแดนสื่อมวลชนบอกว่าโอ้ยบางคนว่าไม่สามารถทำได้การส่งผู้ร้ายข้ามแดนสามารถทำได้ในสองกรณีกรณีแรกนะครับมีพันธสัญญากันระหว่างประเทศ ประการที่สองเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่สามารถดำเนินการได้ที่ผ่านมาไทยได้ดำเนินการเกี่ยวกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นลาวพม่าเขมรเวียดนามมาแล้วทั้งหมดสี่ประเทศคราวนี้มาดูอีกสามประเทศไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาและฝรั่งเศสว่าจะดำเนินการกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าอย่างไรเขาจะยึดความสัมพันธ์ระหว่างชาติไทยนะครับกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้าหรือเขาจะยึด เพียงกลุ่มขบวนการที่ต่อต้านประเทศของตนเองนะครับซึ่งสุดท้ายปลายทางนะอย่างน้อยสี่ประเทศเป็นตัวอย่างว่าคนเหล่านี้ไม่ตายก็ติดคุกนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
อะไรมันจริงอะไรมันไม่จริง เพราะคนแน่จริงนี่เขา เชื่อความจริงเขาทำตามความจริง เขาไม่เชื่อข่าวลือข่าวลวง ใครพูดว่ายังไงแน่จริงความจริงชนะเสมอ ก็อยู่ที่ความหนักแน่นของเรา แล้วก็ฝากไว้นิดนึง นึกถึงแผ่นดินรัชกาลที่เก้าบ้าง ก็เราก็พูดแค่นี้แหละเพราะว่าคนก็พูดใส่เรามามากแล้ว ออยู่ในความจริง อยู่ในเหตุผล อยู่ในความจริงอยู่ในเหตุผล ประเทศของเราหรือบ้าน ครอบครัวของเราเนี่ย จะ มีความสุขปลอดภัย น่าอยู่ สบาย มันก็ขึ้นกับคนรุ่นเราในอนาคต
นานแค่ไหนที่เหลือคนไทยยังรักชาติ ไม่เคยลงโบกสะบัดอย่างเดียวดายเสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน
หากท้องฟ้าไม่มีแสงดาว หากภูเขาไม่มีต้นไม้ หากอาทิตย์ไม่มีพระจันทร์เคียงข้างกาย โลกใบนี้คงไม่สวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน เมื่อท้องฟ้ายังมีแสงดาว เมื่อภูเขายังมีต้นไม้ เมื่ออาทิตย์ยังมีพระจันทร์เคียงคู่กาย โลกใบนี้ก็ยังสวยงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม ที่ฟ้านั้นดูสดใสสว่างเพราะฟ้ายังมีดวงดาว อาทิตย์ทรงโปรดสาดแสงพรางพราวค่ำคืนยังมีพระจันทร์ พระราชินีที่อยู่คู่ฟ้า มหาราชาของแผ่นดินไทยพระบารมีที่ควรคู่ใจทอแสงประกายงดงาม คู่กัน